สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านมานำเสนอครับ LH 172นะครับเนี่ยฮะเปิดไปหน้าแรกครับ ครับ ไม่ได้รับนักเรียนครับ รถใช้งานในครอบครัวครับ ภาษี 67 นะครับ หมดปีหน้าฮะ 67 ต่อข้ามปีไปเลยนะครับ ไม่ได้รับนักเรียนนะครับ ใช้งานในครอบครัวครับ ฮะ แอร์ก็หนาวครับเนี่ยฮะฝ้าขึ้นเลยนะครับเนี่ย ความเย็นฮะ ฮะคันนี้ปี 2005 ครับ ปี 05 ครับ มาดูรอบๆคันครับ ฮะ เอาไปใช้ในครอบครัวไปทำแคมปิ้งได้เลยครับเนี่ยฮะแหลกหลังคาครับ มาดูรอบๆคันครับ ปี 05 ครับ อันนี้เดิมนะครับเนี่ย ถ้าทำสีมามันจะไม่มีครับ อันนี้ของเดิมๆฮะ ก็มีรอยนิดหน่อยครับ รอย ขีดข่วนนิดหน่อยเพราะสีเดิมฮะ นะครับ ปี 05 ครับ ขาย 210,000 บาท ครับ ครับผมสติกเกอร์เดิม ฮะอันนี้ของเดิมครับ ข้างนี่เดิมครับ นี่บันไดขึ้นครับแหลกหลังคาฮะ อย่างดีครับ ครับผมมีตะแกรงซิงค์เหล็กด้วยฮะ ครับอันนี้สีเดิมนะครับถ้าทำสีมาเนี่ย มันจะไม่มีสติกเกอร์เดิมนี้นะครับครับผม อันนี้เดิมฮะ ยาง Bridgestone ครับเนี่ยขนยังติดอยู่เลยฮะเนี่ยครับ Bridgestone ฮะ ยางหน้า Bridgestone ครับผม แอร์หนาวครับเนี่ยฮะฝ้าขึ้นเลยนะฮะติดเครื่อง แอร์ไมโครบัสครับรุ่นนี้แรงครับแอร์หลังแรงฮะ กระจกของเดิมโตโยต้านะครับ มาดูภายในครับ มีกล้องถอยหลังมี YouTube เล่น YouTube ได้รับโทรศัพท์ในรถได้ครับแอร์เย็นฮะ ครับผม ฝ้าขึ้นเลยนะครับข้างหลังครับสะอาดครับอันนี้สามารถแบบว่าฉุกเฉินแล้วก็ปีนไปข้างหลังได้เลยเนี่ยครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับนะข้างหลังฮะ ภายในฮะ ครับซอกประตูฮะ ปิดเบาๆครับฮะ เนี่ยครับไม่ต้องปิดแรงฮะ ครับเดิมๆครับแอร์หลังสามารถเร่งได้เต็มที่เลยนะฮะ ครับ นะฮะ ครับผม เย็นรอบคันเลยครับเปิดแค่นี้ก็เย็นแล้วฮะนะครับภายในครับ ครับผม เบาะเบอะฮะ ครับ ข้างในครับแจ่มๆเลยฮะ ฝ้าเพดานขาวครับ ครับผม ฮะภายใน เดิมนะครับดูบันไดฮะไม่ผุนะครับ ฮะ รถอยู่ลำปางครับ ประตูครับนี่ครับ ลื่นไหลดีฮะประตูครับปิดเบาๆครับแค่นี้ฮะ แค่นี้ก็เข้าแล้วครับ ของเดิมครับซอกเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ ใครที่มองหาอยู่ครับจะไปทำแคมปิ้งสบายเลยนะครับ เนี่ยครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนจากศูนย์ครับมีใบมีรูปภาพอะไรให้ยืนยันหมดฮะ เนี่ยครับเดิมครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับภายในฮะ สวยครับข้างในมีที่วางแก้วให้ด้วยครับทุกเบาะครับ ฮะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับกล้องถอยหลัง เนี่ยครับกล้องถอยหลังฮะ ครับผม ข้างในเดิมหมดครับ ครับฝ้าขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับเย็นครับ เนี่ยครับเนี่ยฮะฝ้าขึ้นเลยฮะเนี่ย ติดแป๊บเดียวนะครับเนี่ย ฝ้าขึ้นเลยฮะ ครับ ครับภายในครับ ครับผมจะเร่งนะครับ ครับ ควันไม่ดำนะครับ ครับรอบกระสังได้ครับ ครับผม โอเคครับ